กลัว
ไหนคุณพูดเหตุพูดพูดอะไรยะ
คนข้างหลังหายไปเลยห้องนี้มีคนเข้ามา
ตาฝาด
อาจจะมีพลังงานตามมาทำไมเทียนมันเหมือนดับเลยวะ
ตาฝาดหรือเปล่า
นะกูกลัวความมืดนี่สิ ปัง ปัง
อุ้ย
ปัง เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้เราเป็นเด็กที่ลืมยางลบไว้ในโรงเรียน
นี่โรงเรียนจริง
แล้วก็เลย อะไรอยู่ในนี้วะ อะไรนะ ไม่ได้ เฮ้ยอันนี้มีค้อน เข้าไม่ได้อ่ะ
นี่โรงเรียนจริงๆเหรอวะเนี่ย
นี่โรงเรียนหรือว่าอะไรวะจะท่อระบายน้ำหรือเปล่าวะ ไม่มึง เราต้องไปเอาค้อนในห้องนั้นแน่เลย
แล้ว
เอาหายเอาเอาอะไรเนี่ย แล้วก็
<laughs>
เปิดประตูเอ้ยเปิดได้
อุ้ย เปิดยังไงวะ
กดเปิดอ่ะเออเปิดไปสิถือไป ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเราต้องไปกดเปิดแล้วล่ะห้องล็อก
อุ้ย
เมื่อแอบถือไฟแต่มองไม่เห็น
มึงทำอุ้ยมีคนเดินตามมาข้างหลัง ให้เขานำ
ไม่เอามา
นำ
มา
คุณนำขับ
นะ นั่ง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 ค่ะเออ อะไรมันอะไรเห็นชักกระตุกกัน
เขารู้ทาง
เฮ้ย ไม่
อุ้ย
เสียงน่ากลัวที่ไหน
โอ้โห ดูทาง
นี่
ห้องใต้บันได
ค่ะ เปิดไม่ได้วะเฮ้ยอยากทิ้งตัวไปไป
โอ้โห
นำนำไปเลยนำไปเลยนำ
ฉันรู้แล้วมันเริ่มฉันรู้แล้วว่ามันเหมือนอะไร
อะไร
มันเหมือน Home Sweet Home เว้ย เนี่ยมันมันใช่เลยอ่ะ
เออตัว เปิดเสียงให้ดังๆนะถ้าจะเล่นแบบนี้จะได้นำ
ไม่แล้วคือกูไอ้นี่ไม่ได้แล้ว คือกูจะ
ไปแล้วไปเปลี่ยนห้องน้ำ
มันก็เสียงดังอยู่นะ
อะไรนะ
แป๊บนึง ดังมากเลยตอนเนี้ย
มันเจอไอ้นี้ ไอ้ชะแลงเก็บไม่ได้อะมันเก็บเอ๊ะมันเก็บดิ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บไม่ได้
น่ากลัวเอาเพื่อนเพื่อน ใช้ไงวะ
โอ๊ยไม่ได้อะเปิดไม่ได้
ใช้อะไร ใช่เหรอใช้แฉลงเหรอ
แบบนี้แหละ
ตกใจหมด
ตามตามตามให้ไปก่อน ลงความเมื่ออีบอกแล้วเราต้องไปทางกล่องนั้น ยังไงวะ
มันมีบันไดทางไปต่อนะเว้ย เอ้ยเดินมาหลอกเลย ไหน อุ้ยอุ้ย ได้ยินเสียง
เข้าไปเข้าไปมึงเข้าไปดู
ไม่ไม่กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เมื่อกี้
มึงเข้าไปดูมันจะเห็นคนหน้ากล้องอยู่ใต้มึงจะเห็น
ก็เหมือนใน Home Sweet Home ไง
แป้งเลยกูจะเข้าเองเดี๋ยวกูตามเข้ามา เอาหายไปแล้วอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
กลับเลยกลับเลย
<laughs> อ๋องัดลิฟต์ไอ้มั่ว เพื่อนนำอ่ะ
อ้าวไหนวะ นี่แต่บันได อะไร
โอ้ตูดตูดมึงอะเต็มจอเลยตูดอะ เอาขึ้นไปดิขึ้นไป <laughs> ลาก่อย
มึงมากูด้วยกูกลัว
<laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เออเนี่ยใครเขาเป็นกูวะ
โอ้โห อุ้ยน่ะขึ้นมาดิ
กูเป็นไม่ได้
ตายตาย
เกลียดแบบ อยู่ไปเลย
เร็วขึ้นมา ขึ้นมาให้สุดก่อนแล้วค่อยขึ้นมาให้สุดก่อน <laughs> เร็วขึ้นมาให้สุดก่อนแล้วค่อยกระโดด อุ้ย นี่เสียงคนร้องไห้
นะ
นี่เสียงคนร้องไห้
มันไม่ได้
เฮ้ย
กูไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยกลัวน่ากลัวมากเลยแม่มึง จะได้ยินเสียง
กูไม่กลัว
ได้ยินเสียงคนร้องไห้
แม่ คน เดียวอ่ะเราต้องมีคนเดียวไม่ได้
ขึ้นมา
กูขึ้นได้
<laughs> บอกให้มึงขึ้นมาให้สุดก่อน
กูจบแล้วแล้วไงต่อ
เร็วทุกคนรอมึงอยู่ สุดดีให้มันให้มันสุดตูดมึงก่อนอะยังไม่เอา
ไอ้ตอนจบ เพื่อนขึ้นไปไหน
เนี่ยไม่ต้องกระโดดมึงไม่ต้องกระโดด นี
กระโดดอีก
่ อืม
มึงดันตูดกูหน่อยได้ไหมมึงดันตูดกู
<laughs>
ดันตูดกูดันตูดกันไว้ เออเออ เออการกูแบบนี้ ลงใหม่เลย
เฮ้ยน่ากลัวไม่อยากเล่นแล้วนี่อ่ะน่ากลัวมาก
ลงใหม่ มึงลงมาก่อนมาช่วยกูก่อนเร็วๆเมื่อกี้กูจะขึ้น
เอ อกู กลัวตั้งแต่เสียงร้องไห้เมื่อกี้แล้วอ่ะ ขึ้นไป เฮ้ย เสียงใครไม่กลัวอะไร ขึ้นไป
กูติดแล้วนะ อุ๊ย
ไอ้มึงเดินขึ้นไป <laughs> โอ้มึงเดินอะไรของมึงอ่ะ
มันกูได้ยังไง กูเกลียดเกมนี้เกมแย่ว่ะ เกลียดเกมนี้ไอ้คนสร้างคือกูต่ออ่ะกูเกลียดคนสร้างอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนแม่งเดินไปไหนแล้ววะ
เออ
มึงกูกูกลัวมึงขึ้นรีบๆขึ้นมาดิ
มึงไปก่อนเลยอ่ะมึงให้มึงให้กูให้
ไม่เอา ไม่เอากูกลัว
ทำไม กูก็กลัวมันขึ้นมันลงมาดันกูใหม่มันลงมาดันกูใหม่
เพื่อนมันไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะกูต้องการสามคนไม่ได้สองคนอ่ะ
มึงลงมาช่วยกูก่อน อ่ะมัน
<laughs> กูกลัว มึงก็ขึ้นไปดิ
ดันกูดันกูเออเออเออ เฮ้ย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 เออขอบคุณขอบคุณพระเจ้า
มึงขยับขึ้นไป
แล้วไง
เดินไปเองเดินไปกระดึบไปกระดึบกระดึบกระดึบมึงอย่าย่อลง
ไม่
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้ทางมันแคบเกินอ่ะเข้าใจไหมอ่ะ กูกูอ้วนอ่ะ เข้าใจกูด้วยกูอ้วนอ่ะ
เออกูก็กลัวอยู่เนี่ยแล้วเพื่อนไม่ไปไหนเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เร็วๆ
ข้ามไปละ
เพื่อนแม่งเดินสำรวจหมดแล้วนี่ฮะ จนแม่งได้กุญจนมันได้กุญแจมาแล้วเนี่ยเร็ว
ช่วยกูก่อนมึงทำสุดกูไหม
ๆเออมึงขึ้นไป โอ้กูต้องเดินไปบ้านมึงเนี่ยไหม ขึ้นไป
ไงต่ออ่ะ
กระดึบอ่ะ
กูไม่กล้า กูไม่กล้า กระโดดดีกว่ากูว่ากระโดดได้
กระดึบ กระโดดก็ได้อะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกระโดดเข้าไปอะ
เออ ขึ้นบันไดแบบ นะยังไงนะสอนกูใหม่ดิ
มึงก็ขึ้นไปเฉยๆเนี่ยแล้วมึงก็กระโดดก็ได้
มันง่ายนะวะมึงมาช่วยกูขึ้นบันไดนี่บันไดยังไม่ผ่านเลย
โอ้มันก็แค่ขึ้นมันได้ปกติอะเร็ว
กูไม่เคยขึ้นมา กูได้ยินเสียงคนทุบประตูเนี่ย
ๆโอ้
กูอยากรู้สุดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนแม่งเดินไม่รอเลยอ่ะน่ากลัวมัน
ขึ้นมาข้างบนมึงลงมาข้างล่างก่อนมึงมาช่วยกูก่อน
กูไม่ไหวเอ้ยกูท้อ
ขอร้อง
ท้อกับเสียงเสียงมึงเอ้ยขึ้นไปดิ จะยืนเอ๋อทำไมขึ้นไป เร็ว
ไปเลย นี่ไม่กูจะนี่แบบโอเคไหม ไหน ไหนมึงจะไหนอ่ะ
ๆข้างหลัง
กูขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะโอ๊ยเนี่ยไงกูดิ ขึ้นมาแดนตึกตึก แดนตึกตึกทำไมกูขึ้นไม่ได้มันตุดอ่ะมันติดอ่ะติดอะไรมากูหยิบหัวใครอยู่เนี่ย แล้วนึงแล้วนึงแล้วนึงกูเอาของออกก่อนเอาแล้ว
มึงเล่นในคอมดิมึงเล่นในไหนเนี่ย
กูได้ในโทรศัพท์
เอ้าแล้วคอมมึงไม่มี Roblox อ่ะ
เออกูโหลด มาช่วยกูหน่อย
เพื่อนแม่งไปไหนเนี่ยกูกลัว
มึงลงมา กู กู
อุ้ยเพื่อนมึงอยากเคาะเล่นดิ
เนี่ย ก็ไม่ได้ขอ
เพื่อนมันเคาะมันมีประตูอยู่ มึงเดินอะไรของนี้
หัวมึงอ่ะกูคิดว่าย้ายกูหน่อยก็ได้ แล้วทำไมมึงวางแดกอะไรวะ ไป
กูไม่ใช่แล้ว
ลงมาดันตูดกูหน่อย มึงเสียงมันมึงอ่ะ
เฮ้ย สิ่ง
อะไร
สิ่งอะไรก๊อบแก๊บ อุ้ย
เส้นทางประตูอีหอย มันจะทิ้งกูไว้ทำไมนะ
อุ้ย เพื่อนหาย
อ้าวเฮ้ยมันต้องมาอยู่มันต้องมาอยู่กับกูแล้วกูบอกว่ากูตรงนี้กูจะผ่าน
เอียเพื่อนแม่งไปแล้วเพื่อนมันไปหรือเพื่อนมันตาย
มันมันมันตายไม่ได้ แน่กูอ่านกูพิมพ์มาหาแล้วมึงช่วยกูก่อนกูอยู่ตรงนี้อีหอย
อ่า ไป ใครโทรมา โอ้ยมันก็
ลืมว่า ใครโทรมา
ไอสาขึ้นไป
กูไม่ได้ กูบังแล้วมึงมาเล่นเกมมาเถอะไป มึงกลัวไหมแบบนี้
กลัว